วิธีหาควอไทล์ในกรณีที่ตำแหน่งเป็นทศนิยมทำแบบนี้ โจทย์กำหนดข้อมูลชุดหนึ่งมี 10 จำนวนเขาให้มาแล้วเป็น 4 8 8 9 ลันไปเรื่อยๆ จนถึง 25 ถ้าน้องดูจากข้อมูลที่เขาให้เขาเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วน้อยสุดคือ 4 มากสุดคือ 25 และเป็นการถามว่าควอไทล์ที่ 3 เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ทุกครั้งที่โจทย์ถามควอไทล์หรือไม่ว่าจะเปอร์เซนไทล์เนี่ยเราจะต้องตั้งต้นด้วยสูตรตำแหน่งสูตรตำแหน่งพี่ย่อคำว่าตำแหน่งเป็นตนจุดตำแหน่งควอไทล์คือ QR สูตรที่ได้จะเป็น n บวก1คูณ r ควอไทล์คือ 4 ส่วนก็เลยหารด้วย 4 เสร็จแล้วเราต้องการควอไทล์ที่ 3 แสดงว่าน้องจะต้องแทน r เป็นเลข 3น้องก็จะได้ตำแหน่ง Q3 N N คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งข้อนี้มี 10 จำนวนแสดงว่า n เป็น 10 เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ทำการยัด n เป็น 10 10 มาบวก 1 น้องได้ 11 มันจะกลายเป็น 11 ส่วน 4 และ r คือเลขอะไรนะ เลข 3 เพราะเราเจอ r เรายัดเป็น 3 ก็จะกลายเป็นเลข 3 ทีนี้พี่ก็จะไปหาว่า 11 คูณ 3 หารด้วย 4 มันคือเท่าไหร่ 11 คูณ 3 ล่อเลย 33 ส่วน 4 และพี่ขอตั้งหารแล้วกันนะ 33 ตั้งแล้วหารด้วย 4 4 8 32 เหลือ 1 ใส่จุดเติม 0 4 2 8 เหลือ 2 ใส่จุดเติม 0 4 5 20 พอดีเป๊ะ ทีนี้ 33 ตั้งแล้วหารด้วย 4 จะได้ 8.25 เราก็เลยได้ว่าตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 8.25 แต่ 8.25 ที่น้องได้ยังไม่ใช่คำตอบนะ มันคือตำแหน่ง ทีนี้แล้วเราจะสรุปยังไงพี่ สิ่งที่เราจะสรุปคือเราก็สรุปว่าควอไทล์ที่ 3 มันคือคะแนนของคนที่ 8.25 อีกหนึ่งรอบนะ สิ่งที่เราจะสรุปจากก้อนบนได้ เราจะสรุปว่าควอไทล์ที่ 3 มันคือคะแนนของคนที่ 8.25 คะแนนเราย่อเป็นตัวแปร x คะแนนของคนที่ 8.25 มันคือ x 8.25 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 3 จริงๆอ่ะมันคือคะแนนของคนที่ 8.25 หรือพูดง่ายๆคือ x 8.25 พี่และไอ้ x 8.25 หายังไงวะ น้องก็ต้องไปดูข้อมูลของน้อง ไอ้คนคนแรกที่มันได้4อ่ะพี่ให้ชื่อ x 1คนถัดไป x 2คนถัดไป x 3คนถัดไป x 4ทันไหมเรียงเลย x 5 x 6 x 7 x 8 x 9 x 10 แสดงว่าไอ้ x 8.25 เนี่ย มึงต้องอยู่ระหว่าง x 8กับ x 9 แน่ๆ ทันไหม และทีนี้ไอ้ x 8.25 เราสามารถเข้าสูตรได้เลย เดี๋ยวน้องดูสูตรตามพี่นะ ถ้าน้องเจอ x 0.25 น้องเขียนตัวแรก x 8 8 มาจากไหนวะพี่ 8 มาจากทศนิยม 8 มาจากตัวเลขหน้าทศนิยม ตรงนี้เป็น 8 น้องก็ตั้งต้นด้วย 8 ไอ้นี่เป็น 9 ก็ตั้งต้นด้วย 9 แต่ดูต่อนะ เสร็จแล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นบวกกับใครวะพี่ บวกกับทศนิยมมันเป็นจุด25 พูดง่ายๆ คือบวก 0.25 และทีนี้ก็คูณกับคนที่มากกว่าคนที่ 8 1 ตัว เขาเรียกว่าคนที่ 9 น้องก็คูณกับ x 9และเสร็จแล้วต้องลบด้วย x 8ก็คือตัวมันเอง และ x 8ที่ได้คือใครวะพี่ 18 18 น้องก็แทนเลย ไปบวก 0.25 และก็คูณกับ x 9 x 9คือ 22 และก็ลบกับ x 8ก็คือ 18 ซึ่ง 22 กับ 18 เนี่ย มันลบกันเหลือเลข 4 ทีนี้ 0.25 เนี่ย มันไปคูณกับ 4 เหมือน 25 4 ได้ 100 และ 100 น้องเลื่อนจุดมา 2 อัน มันก็คือ 1 เพราะฉะนั้นก้อนหลังอะคือ 1 และก้อนแรกคือ 18 แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 มันจะตอบ 19 นั่นเอง